สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับทีเด็ดวันนี้นะครับอยู่บอลลาลิก้าทั้ง3คู่นะครับเป็นเริ่มกันที่คู่แรกเรอัลโซเซดาดครับเปิดบ้านเยือนของอัลเมเรียตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับโซเซดาดต่อลูกควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเรอัลโซเซดาดเนี่ยขอชนะอีกนัดเดียวนะครับก็จะลอยลำ top four อีกทั้งอยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีนะครับ6เกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะถึง4เกมนะครับรวมถึงเกมเหย้าก็ติดลมบนชนะ4นัดรวดนะครับยิงรวมๆกัน8เม็ดนะหนึ่งในนั้นเอาชนะมาดริดมา 2-0 อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยเจอมาเรียที่สถานะค่อนข้างลอยตัวนะครับจึงเป็นโอกาสดีของเจ้าบ้านนะครับที่จะบวก3คะแนนสำคัญเพื่อปูทางเข้าสู่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับดังนั้นวัดจากผลงานและสถานการณ์เลือกวางบอลต่อครับมุมชนะพร้อมยิงขาดมีสูงคู่แรกไปที่เรอัลโซเซดาดครับคู่ที่2ครับเซลตาบิโก้เปิดบ้านรับเยือนของกิโรนาครับแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเหมือนกันราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับบิโก้ต่อครึ่งลูกนะความน่าจะเป็นนะครับเซลตาบิโก้เนี่ยขออีก3แต้มก็น่าจะเพียงพอต่อการอยู่รอดนะครับแต่ดันมาฟอร์มตกต่อเนื่องหลังจากแพ้ติดต่อกันมา4นัดครับแต่ก็แบ่งเป็นการแพ้นอกบ้านถึง3เกมหากนับเฉพาะเกมเล่นในบ้านนะครับก็พอรับได้10แมตช์หลังแพ้แค่3นัดนะครับส่วนทางกิโรนาเนี่ยมีลุ้นไปบอลยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามสถิตินอกบ้านคือตัวถ่วงนะครับกับสถิติเข้าวิน2นัดจาก10นัดหลังสุดนะครับแพ้ไป4เลยนะครับหนึ่งในนั้นออกไปแพ้เบลลิดทีมอันดับ18มาแล้วดังนั้นออกมาเยือนเซลต้าวันนี้ที่ต้องการชัยชนะนะครับมองภาพรวมยังไงก็ให้น้ำหนักไปทางเจ้าถิ่นมากกว่าครับที่ราคาครึ่งลูกไปที่บิโก้ครับคู่สุดท้ายครับเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านรับเยือนของบาร์เซโลนาครับตั้งแต่เวลาตี 3ราคาตอนนี้ทีมเยือนนะครับบาร์เซโลนาต่อครึ่ง-5นะความน่าจะเป็นนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเล่นกันแบบปล่อยนะครับหลังจากคว้าแชมป์แล้วล่าสุดแพ้โซเซดาดคาบ้านขณะที่เกมเยือนนะครับก็ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับในรอบ3นัดที่ผ่านมาจึงเป็นโอกาสดีครับของบายาโดลิดนะครับที่จะเก็บคะแนนสำคัญเพื่อความอยู่รอดตอนนี้หล่นมาอยู่18ครับมีแต้มเท่าจาก17แม้ช่วงหลังผลงานเจาะทะเลนะครับแพ้คาบ้าน2แมตช์โดนยิงไป8ประตูทว่าเป็นการแพ้กับทีมระดับแอตมาดริดและเซบียาที่ฟอร์มแรงครับดังนั้นวันนี้กลับมาเล่นในถิ่นเจอกับแชมป์ลาลิก้าที่ผ่อนคันเร่งนะครับเลยเรียกเชียร์เจ้าถิ่นครับที่ราคาครึ่งลูกลองที่เจ้าบ้านดีกว่าครับ จบแล้วนะครับ3คู่แล้วเรียงให้ฟังกันอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับไปที่เรอัลโซเซดาดคู่ที่2นะครับไปที่บิโก้นะครับคู่สุดท้ายลองที่บายาโดลิดนะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ